วิเศษ อินทิเสเสพุทธเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติ อิติปิโส วิเศษ อิโสตังพุทธปิติ อธิษฐานอธิษฐานจิตของใครของมันเน้อ ซึ่งเป็น เสมือนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จ มาด้วยพระองค์เอง เพราะฉะนั้นอธิษฐาน ในจิตในใจว่าเราจะทำนุบำรุงบวรพระพุทธศาสนา บุญกุศลเกิดจากการที่เราทุกท่านทุกคน มีศรัทธาเลื่อมใส ในคุณของพระรัตนตรัยโดยเฉพาะมีโอกาสถวาย สักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุพระปัจเจกธาตุ พระอรหันตธาตุ ขอจงเป็นไปเพื่อมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ พรหมสมบัติและสูงสุด คือ ของที่ระลึก รู้แล้ว เอา คนไหนจะมาเอาก็มาเอาเลย เออฝากลูกฝากหลาน เอา เอาว่าจะได้กันบอก เอาออกกันเนี่ย อืม มาแล้วไก่ก็พอจะได้เนาะ แจกก็จะไม่ออกทาง หนองคายบางอย่าง เอาบุญเอาบุญมาส่ง นี่บ่จันบุญไหล ออกจะดี สังฆทานเนื้ออื่นเนอะ แล้วกันเตรียมบ้านเฮาก็ดี เมียเสวาที่ท่านก่อนมันฟังตรงมืออื่นตอนเสาร์ ที่ท่านก่อนพิเศษ
มันมันจะมันมันจะบ่หลงไง ดูเป็นแถวมาเลยนี่ค่ะ เอาตัวนี้ไปใส่ตัวนั้นถ้าเป็นแถวมาเลยเอาตัวนี้ไปใส่ตัวนั้นเอาเป็นแถวมาเลย มันจะรู้จักว่าตัวใดก็ได้ใส่ตัวใดก็ได้ใส่
เป็นแสงสว่างนำทางชีวิต เราจะมีระเบียบวินัยเป็นแสงสว่างนำทางชีวิต เราจะมีปัญญาดัดกิเลสเหมือนดังพระพุทธเจ้าพระองค์สอน เราจะมีความ บริสุทธิ์สะอาดซื่อตรงเหมือนพระพุทธเจ้าพระองค์สอน เราจะมีความเมตตากรุณาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เกื้อกูลกันและกัน เหมือนดังพระพุทธเจ้าพระองค์สอน
ลาดวงดอกไม้มา ตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอ บูชา คุณพระพุทธองค์ได้ตรัสรู้ธรรมดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอ บูชา คุณพระธรรมองค์ได้นำบำเพ็ญ เพียร มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ดอกไม้ ตั้งใส่ขันเรียงเป็นฐานอยู่ตอน ปวงข้า ปรารภกร ถวายพรทุกองค์เถิด ขอเชิญ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวะ ยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณันทายา ติสารเนนะสาหะ ปัญจ ศีลา นิยา จามา
สมาทานไตรสรณคมและศีลโดยตน เองเด้อ
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินา มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา
นิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิสุทะเย
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโม ตัสสะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
วัตเมธานัง ทานังเม ปริสุทธัง นิพพานัง ปรมังสุขัง นิพพานา ปัจจโยโหตุ เราทั้งหลายสำเร็จ อาสวะไข สิ้นไป แห่งเครื่องดองสันดาน นิพพานา ปัจจโย โหตุ อิมานิมะยังพันเต โอโนชิยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันเมื่อรับแล้วขอจงให้เป็นประโยชน์แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ประโยชน์อย่างยิ่งเกิดใหม่ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ญาติทั้งหลาย พระแม่ธรณี เจ้ากรุงพาลี ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ตลอดสรรพสัตว์ทั้งหลายอันไพบูลย์